สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลลิตา สุขเกษม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรภา ตุงหอม
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอพอลิเมอร์ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
1. พอลิเมอร์ธรรมชาติ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น โปรตีน แป้ง ยางธรรมชาติ และเซลลูโลส 2. พอลิเมอร์สังเคราะห์ เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์โดยปฏิกิริยาเคมี ใช้สารเคมีเริ่มต้นหรือโมโนเมอร์ ส่วนใหญ่เป็นโมเลกุลของไฮโดรคาร์บอนไม่อิ่มตัว ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ เพื่อใช้ประโยชน์ในการผลิตวัสดุต่างๆ เช่น พลาสติก ไนลอน คาร์บอน และโคไซต์ โฮโมพอลิเมอร์ เป็นพอลิเมอร์ที่ประกอบด้วยโมโนเมอร์ชนิดเดียวกัน พบในธรรมชาติ ได้แก่ แป้ง เซลลูโลส แบบสังเคราะห์ ได้แก่ พอลิเอทิลีน PVC โคพอลิเมอร์ เป็นพอลิเมอร์ที่ประกอบด้วยโมโนเมอร์ต่างชนิดกัน พบในธรรมชาติ เช่น โปรตีน คือ พอลิเอสเทอร์ พอลิเอไมด์ เป็นต้น พอลิเมอร์แบบเส้น เกิดจากโมโนเมอร์สร้างพันธะต่อกันเป็นสายยาวเรียงชิดกัน มีความหนาแน่นสูง จุดหลอมเหลวสูง มีลักษณะแข็ง ขุ่น เหนียว มากกว่าโครงสร้างอื่น เช่น PVC พอลิเอทิลีน พอลิเมอร์แบบกิ่ง เกิดจากโมโนเมอร์ยึดกันแตกกิ่งก้านสาขา มีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวต่ำ ยืดหยุ่นได้ ความเหนียวต่ำ โครงสร้างเปลี่ยนรูปได้ง่ายเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น เช่น พอลิเอทิลีน ชนิดความหนาแน่นต่ำ พอลิเมอร์แบบร่างแห เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ต่อเชื่อมกันเป็นร่างแห มีความแข็งแกร่งมาก ไม่ยืดหยุ่นเปราะหักง่าย เช่น เบกาไลต์ เมลามีน พลาสติก แบ่งออกเป็นสองชนิด คือ เทอร์โมพลาสติก และเทอร์โมเซตติ้งพลาสติก พลาสติก คือ เป็นพอลิเมอร์สังเคราะห์เกิดขึ้นจากสารประกอบอินทรีย์ มีน้ำหนักโมเลกุลสูง สามารถหลอมขึ้นรูปเป็นของแข็ง รูปทรงต่างๆ ได้ง่าย เทอร์โมพลาสติก พลาสติกประเภทนี้โครงสร้างโมเลกุลเป็นโซ่ตรงยาว มีการเชื่อมต่อระหว่างโซ่พอลิเมอร์น้อยมาก จึงสามารถหลอมเหลวหรือผ่านการอัดแรงมาก จะไม่ทำลายโครงสร้างเดิม เช่น พอลิเอทิลีน พอลิโพรพิลีน เทอร์โมเซตติ้งพลาสติก คือพลาสติกประเภทนี้มีความแข็งแรงทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและปฏิกิริยาเคมีได้ดี โดนความร้อนแล้วไม่อ่อนตัว ไม่สามารถหลอมเหลวและนำกลับมาขึ้นรูปใหม่ได้ เส้นใยจากธรรมชาติ 1. เส้นใยจากพืช ได้แก่ ป่าน ลิกนิน เป็นโฮโมพอลิเมอร์ 2. เส้นใยจากสัตว์ ได้แก่ ใยหิน ทนต่อการกัดกร่อน ไม่นำไฟฟ้า 2 เส้นใยสังเคราะห์ เช่น ไนลอน ใช้ในการทำเสื้อผ้า ถุงเท้า 3. เส้นใยกึ่งสังเคราะห์ เป็นเส้นใยที่ได้จากการนำสารธรรมชาติมาปรับปรุงโครงสร้างให้เหมาะกับการใช้งาน